ครับสวัสดีครับผม วันนี้เข้ามาตกปลาน้ำชีอีกแล้วครับ ไม้ อาทิตย์ที่แล้วแล้วครับผมใกล้ๆกันครับอาทิตย์ที่แล้วอยู่ฝั่งนั้นนี่ ก็นี่ครับขั้นหลิวเฮา ขั้นสั่นเหมือนเดิมครับ ไปรอลุ้นกันครับผมไม้แรกสิเป็นยังไง วันนี้มาครบทีมครับผม ทีมงานหากินหมัน เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับผม ขอเตรียมเหงื่อเตรียมของกันครับ มาครับผมวันนี้เฮา สองตะขอคือเก่าครับผม ตะขอหนึ่งเป็นให้เกต เก้าเก้าห้าหนึ่งครับผม ตะขอสองลงใส่เดือนครับ มามันหมันกันครับผม ลงไม้แรกครับ มาแล้วครับผมแต้มแรกมาแล้ว โอ้ปลาอย่างนอนนี่ ปลากาปลากา ขวนถุงมาแล้วครับผม แก้ว
อ้าว
มันหมานครับ
ห้าขวบ
ใส่งามๆ ปลากาใส่งามๆมาเด้อครับผมมามามานี่ อยู่กับทีมงานหากินหมานครับผม
แม่
มาครบทีมครับมานี่ แก้ว หลังจากลงไปคนละไม้สองไม้ก็ได้แต้มหนึ่งแล้วครับ ปากกาใส่งามๆ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันต่อครับผม นี่ทีมงานเราได้จักตัวแล้วครับผม
ห้วยบ่เห็นเลยได้ซ้อมนะ
สามแล้วครับ สามตัวแล้ว
สามตัวแล้ว
อ้าวป้อมไปไหนแล้วคือ
ก็ได้
ปลากาปลากาไปสองตัวแล้วปลาขาว
ความหายดิ กาสองบ่
ปลาขาวสองเออปลาขาวหนึ่งมา
เอาก็จะได้กักกัก
มาอยู่เด้กินเรื่อย
ก็จะได้กลับเขาแล้วครับผม วันนี้ก็ เมื่อกี้ไปเนี่ยครับ ขุดใส่เดือนมา เอาลงทั้งใส่เดือนทั้งห้ำครับผม ไปลุ้นกันยาวๆครับผม วันนี้เราก็ทั้งคุณ เพิ่งได้สามตัวครับผม นี่สุ่มที่เราอยู่อาทิตย์ที่แล้วครับที่ปลาเขาดีๆ อ้าว มาท่านพอดี <laughs> แก้ว ปลาตะเพียนไซงามๆ โอ้ แก้วครับแก้วสิดลอยเลยครับ <laughs> โอ้มาแล้วครับผม ได้ยักแต้มแล้วกันเนาะ
สี่แต้ม
โอ้ได้สี่แต้มแล้วเด้ โอ้สีแต้มแล้วครับผม เดี๋ยวผมเอาไปใส่กระสังมันก่อน อยู่นี่เขาครับทางนี้เขาอยู่ เนาะ พอได้ต้มแล้วครับผม นะครับสีแต้ม ตัวนี้ก็เป็นกับข้าวเที่ยงเท่านี้แหละครับผม ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม ไงจาน จานนำแล้วได้สี่แต้มแล้วเด้
สี่แต้มเลย
สี่แต้มแล้ว
โอ้โห ไปไปคุณบ่เรา
ปลามันเข่าอยู่เด้มัน
ไปไปไปคุณ คือได้ คืนเอาไปนี่ได้คืนเขาเนี่ย
เครื่องแม่นเครื่องเอาไว้นี่ละหยาแต่เบ็ดไปก็ได้
เรื่อยไปปะ
ครับ ง่ายเบ็ดกันดีกว่าครับผม แล้วก็ง่ายมา หมองเก่าหมองอาทิตย์ที่แล้วครับผม หมองหันปลาบ่ค่อยเขาปานใด มาลองเบิ่งหมองนี้เบิ่ง ของแก่ข้าวนี่คือบ่ยอมปล่อยเอกเทื่อเนาะ <laughs> โอ้หมดหมดเอาซ้ำนี้ครับผมไปลุ้นเบิ่งไม้นี้ครับ ครับ อาทิตย์นี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ <laughs> เป็นเงียบๆจังได๋ครับนี่
ใส่ต้องมีกินเติม
ต้มผักเต
สงสัยต้องได้กินต้มผักแล้ว กับปลา ปลามีอยู่พอได้ใส่สดน้ำข้าวจังหน่อยแหละครับผม
น้ำข้าว
อาทิตย์นี้น้ำมันบ่แดงครับผม น้ำใสเอาละ ฝนบ่ตกมา เป็นอาทิตย์แล้วครับ
เพื่อมาตกบ่จาน อ่าลูกร่างกาย
นี่ครับมื้อนี้เราก็ได้ยอดบวบครับผม
เขาบ่ได้
ผักเยอะ
ไปแกงใส่ปลาครับ
วันนี้กินผักเยอะเพราะว่าปลาบุได้ต้องกินผักวันนี้
ปลาบ่หมานครับมื้อนี้
บ่แม่นเฮาเก่ง ตั้งสิกินผักเด้ มันจำเป็น
ผมขาดผักไม่ได้วันนี้
ครับ
มันจำเป็นเด้
มื้อนี้ไฟบังคับมื้อนี้
แต่ว่าปลาก็พอได้ซด
รถเลยเฮ็ดนี่
ความร้อนซดแก้คาวอยู่เท่านั้น เพราะว่าเอ่อซดได้มันมีรสคาวอยู่
รถไอ้นั่นน่ะเว้ย เอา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 
มา
ดึงกันนี่
ฮะ
พูดเลย
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นปลา
ไหนอะ
เอาย้อนลงไปอีกย้อนไปอีก
กินแล้ว เดี๋ยวปลาต้มมาเนาะลองรุ่นลองรุ่น
ย้อนซ้ายไปอีกย้อนซ้ายไปอีก
ได้กินบ่เฮาหรือสิกินผัก
อืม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 
อืมอืม
นั่น แก้ว
เรียบร้อย
แก้ว
อ่านบักใหญ่
แก้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
แก้ว แก้ว
ตัวใหญ่ใช่ปะ
ดึงแห้งก็ได้เลยพี่
ได้เลยแก้ว
โอ้
โอ้ย
หนึ่งแต้มใส่งามๆ
นี่ โอ้ยบ่ได้กินผักแล้วไหม
อ้าวอีหยังคือสองหัวโอ้กันนั่นไส้เดือนเนาะ
ฮะ
สงสัยจะบ่ได้กินแต่ผักแล้ว
เดือน
คิดว่าปลาพิการเลยเหรอ
แก้วครับแก้ว
เดี๋ยวครับพี่น้อง
เนี่ยก่อนสิได้ไปกินข้าวกันได้มาอีกแต้มหนึ่งครับ ก็สิประมาณต้มปลาใส่ยอดบวบๆครับมื้อนี้ครับ พอได้สดร้อนๆครับผม
โอ้โบเสือละอลังการเลย
<laughs> เมนูเด็ดครับมื้อนี้ต้มปลาใส่ยอดบวบๆแก้ว
เด็ดจังเด้มียอดอยู่เนี่ย
ไป
<laughs> สุดยอด
ได้เด็ดเอาแล้ว เมนูเด็ดยอด
มีไป
<laughs> สุดยอดเลยครับ
คนคือเฮาอยากกินผักเด้
<laughs>
สุดยอดแล้ว
มันบ่ธรรมดา
สุดยอดแล้ววันนี้ ครับ
เป็นคนเซอร์นะแสดงบุเป็น
ครับผมเนี่ยจาน
นี่ครับ
ทางนี้มาเฮ็ดกับเขาวจานนำได้แต้มใหญ่มาครับผมปลายังก็เนาะปลาไอ้
มาแล้วครับตัวหนึ่งครับ จอก
ปลาจอกครับ ใส่ใหญ่ๆเลยผมใส่แขนเลย แก้ว
ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีก
สำแขนเลยตัวใหญ่เนาะ ใหญ่เลยตัวใหญ่เลย
<laughs> ฝ่ามือผมแบวเลยวะ
ไปเอาต้นไป นำ ไปเอาฟืน
โอ้ครับ
ได้ย่างแล้ว
ครับ
ต้มแล้ว
มันมันครับผม
เกี่ยวครับไปเกี่ยวครับ
ดึงได้หรอ
ระวังทำแป้นกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวดูด้วย
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้จับเลย
เฮ้ยลงถุงพอดี
โอ้แรงเว้ย
ผมบอกว่าจมมาแล้ว
ไป พริก กับหอม ทุบครับผม เกลือเกลือก็อยู่ในหันเลยจ้ะ เกลืออยู่ในหัน
มองไป
ครับนี่ผงนัวครับผมใส่หลายแซ่บหลาย
ได้เสร็จได้
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยบ่ใส่บ่แซ่บเลยครับผม
เอาเติมก็ได้
แก้ว
ดุดแต่อ่อนนั่นนะ
ได้สองจาน
ห่อนห่อน
กำลัง
ฮะ
<laughs> กำลังได้ที่บ่
ชั่วคราว
เออพี่ครับ
<laughs>
รอรอรอแก้ข่าว
เราแก่ข้าวครับผม
ยังบ่สุกอยู่เดี๋ยวจิบชั่วคราวก่อน
<laughs>
เสียงเบา
นี่เราก็ จัดของข้าวลงไปครับ ของแก่ข้าวได้ไปแล้ว
นัวพร้อมนะครับพี่น้อง
มาที่เขากันครับผม
กินข้าวครับกินข้าว
มาแสบๆน้ำกันครับ
แซ่บ
ครับ
กินต้มปลาสลาม
ต้ม
เจ้าเพียกล้อง
ต้มปลาสลามฮะ
แจง
โอเค
กระเทียม ขาดไม่ได้เลย
อืม จัดการครับ
โอ้อัปเกรดนี่ก็เวอร์ชัน
ต้มผัก
ยี่สิบสามยี่สิบสี่มันเด้อนี่เด้อ
อืม
บวงเลยจ้ะ
บวงอีกแล้ว
นี่นั่นนี่
มีหลายจานครับผม
อืม
นี่ผมไปถามทำไม
บวงดีเลย
กูเลยวะ ส่วนวะ
ผักก็มีจะผักเกษตรไหม
เกี๊ยว
ใบขี้เหล็กมันเลย
เออ
อืม
ผมคือกันปะ
บีใบได้คือเฮา
สุดยอดว่ะ
กิน ต้มปลาสิครับ
โอ้เป็นใบขี้เหล็กตั้ง
ลีนซาวเลย
เทียสดนอนไหม มันจะขายก็กาขายก็
ไทยก็เสียดาย สดสด
ครับ หลังจากเขาขี้เขาอิ่มแล้วเขาก็จะไปลุ่นเบ็ดกันต่อครับผมจะข้าวหนึ่ง
สดให้ร่อนหม้อเลย
อิ่มอยู่ใส่บนอิ่มนี่
มันอิ่มอยู่
อิ่มแล้วครับ
<laughs> ยังสดต่ออยู่
แต่ว่า มัน
ยกหม้อเลย
แต่มันแสบอีหลีครับที่เข้าปลาเนี่ย
โอ้เดยกัน
ที่เขาแสบ
เหลือแต่บกเพชรครับผม แซ่บขนาด โอ้พอท่านอิ่มมีดีกัน <laughs> เหลือก่อนหนึ่ง <laughs> ที่กินตั้งกินตั้งไห้อยู่นี่ไหม
กินแล้วก็ให้ไปด้วย
เปิดทีมงานเลย
มันเผ็ด เผ็ดร้อน
ครับ เดี๋ยวไปลุ้นเบ็ดกันต่อครับบัดนี้ แก้ว ครับผม หลังจากเขากี่เขาแล้วเขาก็มาลุ้นกัน อีกจังน้อยครับผมก่อนสิกลับบ้าน แต่มื้อนี้บ่มานครับผมได้พ่อได้ต้ม
โอ้จบบอลเนาะ ต่อซื่อๆมันเป็น กูเอาได้ได้บัดนี้ เอาแล้ว งานเข้า แจ๋ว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  เอ้ อาหารแรกนะเฮ้า อืม อิ่มไปแล้วนะมันสิมาก็อิ่ม
มันบ่มาดอกปาม บัว
โอ้โห
อีกแล้วครับผม
ใส่งามๆ
กำลังสวยสวย นอนกินบ่ปลา
มาดีตอนแรก คิดว่า ได้ว่าจะลูกกระดับ
ลากขั้นเบ็ดลงเลย
ผมแบบ
อืมได้เลย
ได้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 ฮะ
ทันบ่ทันบ่
นี่ดูว่า อยู่แล้ว
เอออยู่ ตากันแย่ง
ยังไงยังไง
โอ้ใส่งามเดี๋ยว
เจ๋ว เจ๋วครับพ่อแม่พี่น้องเจ๋วเจ๋ว
ใส่งามงาม
บ่เจ๋วแหละได้เจ๋วพร้อม
เอ้า
เอาเลย เอ้ามันกินแบบแบบเลยกินแบบบูตัวอีก ติ้ว กล้องก็จับบ่ได้
มัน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  ตากันหน่อยยืดเลย
กินไปเลย นี่ใช่ไหมฮะ
โอ้ได้เลย
เนยยัน
โอ้
โอ้
สมกับขึ้น
มาแล้วครับตัวแรกแห่งปีครับ
โอ้ <laughs> โอ้แจ๋ว
สมกับดึงแห้ง
ปีนี้
แจ๋ว
เลยนะ
ตัวเดียวเท่านี้แหละ
<laughs> โอ้ใส่งามอยู่ครับปลาจอก
งามสวยงาม
โอ้
ปลาจอกใส่งามงาม
เอาไปเข้ากล้อง
นี่ครับ
โอ้มาแล้วครับผม
ตัวแรกของวันนี้
<laughs>
ตัวแรกแห่งปีของกำล่า กูแซ่ซิดมันจะเศร้าในตัว นั่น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 
วันนี้ ถึงจะได้ปลาหน่อยก็เป็น
ป้าก็ห้องคนกะไรเนาะ
คลิปที่ม่วนครับผมมื้อนี้ไม้ออกไม้มื้อนี้ก็ เหงื่อบ่ค่อยพร้อมปานใดครับผมถ้าเหงื่อพร้อมกว่านี้อาจจะ พอได้ต้มครับ
แก้วแก้ว
แล้ว จุกรู <laughs> มื้อนี้ผมปลามครับมื้อนี้ปลาม
แล้วครับพี่น้อง
<laughs> บ่ได้ชีดปลาเลยครับ
อืม
เอาดึงอยู่
ให้กำลังใจก็พอแล้ว
ดิบดิบ เออมื้อนี้ผมมาให้กำลังใจครับผม
ใส่เลย
เออ มันได้อีกนึงไส้เนี่ย
ช่วงจังหวะมันไหลใส่เลย
มันเบ็ดหน่อยมันเกาะดีอยู่
เออหน่อย หนัก
ช่วงนี้ ทุกคนกำลังจ้องมองไปที่เบ็ดขั้นหนึ่งครับผม <laughs> ปลามันกำลัง ตอดยิบยิบอยู่ครับ
เนี่ยไปครับสายตาเลย
ครับผม มื้อนี้ก็อยู่ต่อหอดแรงเลยครับผม อยู่กันยาวๆครับ แต่นี่ก็ สิกลับแล้วครับผมตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งละ อีกจังน้อยก็กลับแล้วครับผม สรุปยอดตอนบ่ายครับมื้อนี้ คิดเล่นๆว่าบ่ได้ปลาก็ได้อยู่เด้อครับผมหมานอยู่ แต่ว่า ตัวนี้คือ ฝีมือจานๆมันครับผม ทีมงานหากินหมาน แต่เจ้าของช่องมันนี่ปรามครับผมปราม <laughs> แก้ว เดี๋ยวเราก็อยู่ต่ออีกจะข้าวหนึ่งครับผม มันนี่ก็ลากันไปกับบรรยากาศ ตอนแรงๆ บ่แรงแล้วครับค่ำแล้ว อยู่น้ำชีครับ มันนี่ก็สวัสดีครับ